สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ ความลับที่คนรอบตัวซ่อนจากคุณ ขอบคุณสำหรับ ทุกๆการ support นะคะ เดี๋ยวเรามา สับไพ่ไปพร้อมๆกันเนาะ The Hierophant นะคะ ตามด้วย Ace of Pentacles หืม Four of Wands เอ๊ะ ยังไง จะไปโทนความรักเหรอเนี่ย The Star นะ อีกสองใบ Four of Cups นะคะ Nine of Wands แอบลุ้นอยู่ว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ อะไรเนาะ พี่ไพ่ให้พลังงานมา ลักษณะเหมือนกับว่าเป็น เป็นพลังงานของผู้ใหญ่ใจดี มีอะไรบางอย่างที่ อยากมอบให้ อยากเตรียมให้หรือว่า เหมือนคุณกำลังจะมีโอกาสได้เติบโต ในหน้าที่การงาน ถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนี่ย เหมือนมีการวางแผนอะไรบางอย่างเอาไว้ในใจ มีบางสิ่งบางอย่างที่เขาอยากทำมันให้ถูกต้อง ถูกต้องถูกใจคุณด้วยนะ เขาน่าจะ คิด คิดทบทวนมานานแล้วอะ แต่อาจจะต้อง ใช้เวลาในการ สะสมทุนทรัพย์ อะไรบางอย่าง เพื่อที่จะ เตรียมตัวในการสร้างหลักปักฐาน หรือว่าสร้าง ครอบครัวกับคุณนะคะ ใน ในด้านความรักเนี่ย เขา มีความเชื่อมั่น มั่นอกมั่นใจ ถึงขั้นว่าปักใจ คลั่งรักเลยนะ หลงไหล มีความหลงไหลเชิดชูบูชา มองเหมือนคุณเป็นดัง พรประทาน เป็นของขวัญ เป็นสิ่งที่เขาคิดว่า ไม่เคยคิด ไม่เคยฝันว่าจะได้ในชีวิต แล้วรู้สึกว่า มีความหวั่นใจด้วยว่าถ้าไม่รวบรัด <laughs> ไม่ใช่รวบรัด คือทำให้ถูกต้องอ่ะ อืม เหมือน อืม อยากมั่นอยากจอง อยากจับจอง อยากเป็นเจ้าของ อยากครอบครองไว้อ่ะ อยาก อยากบอกให้โลกรู้ว่า คุณจะบอกว่าคุณคือของเขาก็จะฟังแปลกๆเนาะ คือ คืออยากดูแล อืม คำนี้น่าจะน่ารักกว่า แต่ว่าอยากดูแลอย่างเป็นทางการ ไม่ได้มาเล่นๆ ไม่ได้มาสนุก ไม่ได้แซวเอาฮา หรือว่า ไม่ได้เห็นคุณเป็นเพียงแค่ความหลงไหลชั่วครั้งชั่วคราว เป็นความสนุกอะไรอย่างเงี้ย เขารู้สึกว่าเขาพึงพอใจในทุกอย่างในทุกด้านที่ที่คุณเป็น คือความน่ารักของคุณ ความดี ความเก่ง ความสวยงามอะ มันมหาศาลมากๆนะ มหาศาลเหมือนเพชรเม็ดงามที่ไม่รู้ว่าเป็นความบังเอิญของเขาหรือเปล่าที่เขาได้มาพบมาเจอ เราก็รู้สึกว่าตัวเองต้องทำอะไรสักอย่าง กลัวว่าเดี๋ยวใครจะมีโอกาสได้รู้สึกแบบเดียวกับที่เขารู้สึกแล้วเขาจะสูญเสียโอกาสนี้ไป ก็เลยจะต้องทำให้ถูกต้อง อืม ทำให้ถูกต้อง คือไม่ใช่แค่ถูกต้องเนี่ย ไม่ใช่แค่เป็นคอมมิตเมนต์หรือว่าเป็นคำมั่นหมายอะไรที่พูดลอยๆนะ แต่มันมาจากคนที่มีความรู้สึกว่าเขาอยากร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคุณในระยะยาว แล้วเขา แล้วเขาก็รู้ด้วยว่าครั้งเนี้ยเขา เขาเลือกได้ถูกต้อง ที่ผ่านมาเป็นไงไม่รู้นะ กับใครเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ แต่กับ แต่กับคนเนี้ย ถูกใจถูกต้องถูกด้วยประการทั้งปวง เพียงแต่แบบก่อนหน้านี้อาจจะไม่พร้อมหรือว่ามัน มัน มันอาจจะมีอุปสรรคอะไรบางอย่างที่ทำให้เกิดขึ้นให้เร็วเท่าที่ใจเขาต้องการไม่ได้ ใจเขาอะไปแล้วนะ แต่ว่าสตางค์กระเป๋าสตางค์ความมั่นคง คือความรักมัน มันบอกรักเฉยๆไม่ได้ไง มันบอกรักแต่ว่า อ่า ไม่มีการดูแล ไม่มีการออก action ไม่มีการ support ไม่ได้ เขารู้สึกแบบนั้น เขา เขารู้สึกว่า ในการดูแลของเขาอะ มัน มันต้อง ครบทุกด้านอะ เหมือนอย่างที่ตัวคุณมีครบทุกอย่าง คือคุณก็ไม่ได้เป็นคนที่ดูว่าจะเดือดร้อน แบบต้องพึ่งเขา จะต้องอยู่กับเขา คือ ในอีกนัยยะหนึ่งอะ คุณมีทางเลือกมากมาย ชีวิตของคุณสดใส สว่างจ้า เป็นที่ต้องการของคนมากมาย แต่ตัวเขาไม่ใช่ โชคดีแค่ไหนแล้วที่ได้มาเจอกัน ฉะนั้นเขาอยากขอบคุณการมาเจอครั้งเนี้ย ด้วยการ เตรียมตัวเป็นอย่างดี มันอาจจะ ไม่ได้มากมายอย่างที่เขาอยากให้ แต่นี่คือทั้งหมดที่เขามี และเขาพร้อมที่จะ มอบให้กับคุณนะคะ อันนี้ถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนาะ ถ้าใครไม่ได้แบบไม่ได้มี feel แฟนเลยค่ะ เป็นเรื่องของการงาน คุณก็จะเจอกับอะไรคล้ายๆแบบเนี้ย adapt นิดนึงก็จะเป็นทรงประมาณว่า คุณจะได้เจอเจ้านาย เจ้านายที่อุปถัมภ์ เจ้านายที่ เจ้านายหรือครูบาอาจารย์ก็ได้เนาะ เอ่อ ถ้าใครยังเรียนอยู่ จะเจอคนที่ guideline แนะนำชีวิตอะ เป็นคนที่อาจจะอายุมากกว่าหรือว่าประสบการณ์ในชีวิตมากกว่า คือเขาสอนเราได้อะ แล้วตั้งใจสอนด้วย ตั้งใจสอนให้ได้มาซึ่งเงินทอง ความมั่นคงของชีวิต เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นพลังงานของจักรวาลก็ได้นะคะ เป็นพลังงานของคนที่ พร้อม support พร้อมเป็นลมใต้ปีก พร้อมเป็น แรงหนุน หนุนใจ ให้คุณ เติบโต มั่นคง มีความมั่นคงทางสติปัญญา จิตวิญญาณ สร้างความก้าวหน้าในชีวิต ของตัวเอง คุณเป็น เป็น the star เป็นดวงดาวที่เขา จะบอกว่าเขาเลือกก็ไม่ใช่ คุณเลือกก็ไม่ใช่ คือคุณก็สว่างไสว ของตัวคุณเองอยู่แล้วอะ แต่จังหวะมันเหมือนมันโคจรมาพบกัน มาเกื้อหนุนกัน มีบุญบารมีต่อกันมาเสริมมาสนับสนุนกัน เหมือนคุณจะได้ไปอยู่ในที่ที่ใช่สำหรับคุณ ที่ที่มันถูกต้อง ที่มันส่งเสริม ที่มันสนับสนุน โดยที่คุณไม่คิดฝันมาก่อนว่าจะได้พบเจอสิ่งนี้นะ กึ่งกึ่งจะเป็นโชคชะตา แต่มิใช่ความบังเอิญซะอย่างเดียว มันเหมือนมันมีเนื้อนาบุญที่สร้างมาด้วยกันมาก่อน บวกกับ action ของตัวคุณเองนะ คือคุณอาจจะก็ตั้งใจแหละ ก็เป็น เป็นคนคนหนึ่งที่ตั้งใจทำงานอะเนาะ แบบ เออ ก็หาเลี้ยงชีพดูแลตัวเองสร้างครอบครัว แต่ความมุ่งมั่นของคุณเนี่ย ที่ไม่เคยล้มเลิกความฝัน อันยิ่งใหญ่ที่คุณมีอยู่ในใจเนี้ย มันจะทำให้สิ่งที่คุณหว่านเมล็ดไว้อะ คุณกำลังจะได้มองเห็นมันเติบโต ก่อนหน้านี้อาจจะไม่แน่ใจไง หว่าน เอ๊ะ ฉันทำตรงนั้นได้ไหม หรือจะตรงนี้ลองทำอันนั้นมั่ง ลองทำอันนี้มั่ง เหมือนกำลังจะเจอเส้นทางที่เป็นเส้นทางของตัวเอง เส้นทางที่กำลังจะสร้างความมั่นคง ค้นพบสิ่งที่เป็นทั้ง อืม ความสุข คือทำแล้วตัวเองก็มีความสุข แล้วก็เป็นสิ่งที่ให้เงินให้ทองกับตัวคุณด้วย พลังงานเนี้ยเหมือนจะช่วยสนับสนุนให้คุณได้รับฟังไกด์ไลน์ของตัวคุณน่ะ บางทีมันอาจจะมาจากเสียงที่อยู่ภายในของคุณก็ได้นะ ฟังเสียงที่ ที่มาจากใจของ ของตัวคุณจริงๆอ่ะ เราให้มันนำทางไปสู่เป้าหมายไปสู่ความ ความฝันที่คุณต้องการ จาก จากพลังงานเนี้ย ไกด์นำทางก็มาแล้ว ตัวคุณก็มีความมุ่งมั่นอยู่ไม่น้อย แล้วความยูนิค ตัวตนของคุณที่แท้จริงอะ เรามองว่ามันเป็นที่รักสำหรับใครจำนวนมากนะ ในความหมายก็คือเหมือนถ้าคุณจะสร้าง โปรดักต์ อะไรขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเอ๊ะ จะขายของตรงนั้นดีไหม จะทำอะไรบางอย่างดีไหม ไม่ต้อง ไม่ต้องพยายามประดิษฐ์ประดอยอะไรอะ ความเป็นตัวคุณนี่แหละ มันจะทำให้สิ่งนั้นนะเติบโต มันเหมือนสินค้า มันขายตัวเองได้ ขาย โปรดักต์ ได้ มันมาจากเจ้าของที่ตั้งใจใส่ใจผลิตขึ้นมาอย่างแท้จริง คือคุณจะหยิบจับทำอะไรก็ตามอะ ตัวคุณเหมือนเป็นคนที่มีพรสวรรค์หรือพรแสวงอยู่แล้ว ความสำเร็จมันอาจจะไม่ได้เกิดแบบข้ามคืนรวยเลยอะ แต่ พี่ไพ่ มา confirm ว่าถ้าคุณ ยังไม่หยุดพัฒนาตัวตนของคุณไปเรื่อยๆอะ เม็ดเงิน ความก้าวหน้า การงานความมั่นคงที่คุณรอคอยอะ มันไม่เกินฝัน มันไม่เกินเอื้อม คุณสามารถทำได้ คือทำแล้วให้ให้ปล่อยใจให้ชิลๆอะ ทำแล้วไม่ต้องกังวลว่า เอ่อ จะได้ไหม จะไปรอดหรือเปล่า คือลงมือทำไปเลย ลงมือทำเดี๋ยวคุณก็จะเห็นเองว่า รอดไม่รอดได้หรือไม่ได้ แล้วค่อยๆตัดช้อยไปเรื่อยๆ หรือว่า ขอให้คุณมีความสุขกับความมุ่งมั่น ในหน้าที่ของการงานของคุณนะ ไปเรื่อยๆ วันหนึ่งมันจะมีจุดที่เป็นวันของคุณ เป็นโชคชะตาของคุณ คือต่อให้ ต่อให้คุณไม่คาดไม่คาดหวังว่าจะประสบความสำเร็จอะยังไงก็มันก็จะสำเร็จอะ พี่ไพ่ให้พลังงานแบบนั้นนะ คือคุณมีไกด์ไลน์ที่ดีอยู่แล้ว พลังงานแห่งความตั้งใจของคุณก็มี เพียงแต่จะมีความลังเล เบาๆอยู่ในใจ หรือว่ามีความกลัวว่าจะไม่ ไม่สำเร็จ พี่ไพ่มายืนยันว่าสิ่งที่คุณปลูกไว้อะต้นไม้ต้นใดที่คุณปลูกไว้อะ ใส่ใจรดน้ำพรวนดินอะยังไงมันก็โต มันอาจจะโตไม่เท่าคนอื่น ไม่เร็วเหมือนคนอื่น ไม่สูงเหมือนคนอื่น แต่ว่ามันจะโตในแบบของคุณอะมันจะมั่นคงเพียงพอ เพียงพอคุณจะมีความสุข มีความพอใจ แล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้มา เกินคุ้ม เกินคาดหมาย เกินกว่าที่ที่คุณตั้งใจไว้ คุณมีคนที่รักและพร้อมสนับสนุนคุณเยอะกว่าที่คุณคิดนะ คนอาจจะไม่ชอบคุณนะก็ก็ช่างเขาเถอะ แต่ ให้รู้เอาไว้ว่าบุญใดก็ตามที่คุณเคยสะสมไว้อะ อย่างดีแล้วเนี่ย เขาพร้อมที่จะกลับมาสนับสนุนคุณในรูปแบบต่างๆเช่นเดียวกันนะ ให้คุณมั่นใจให้คุณเชื่อใจในตัวเองไว้ อย่างน้อยๆเนี่ยมีแรงสนับสนุนจากพลังงานจักรวาลครูบาอาจารย์หรือผู้ใหญ่อย่างแน่นอน ให้ให้ฟังเสียงแล้วก็เอาไปปรับใช้ คุณจะสามารถก้าวข้ามผ่านอะไรต่ออะไรที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นอุปสรรคได้ดี แล้ววันหนึ่งคุณจะไปถึงเส้นชัยโดยที่คุณเองก็ไม่รู้ตัวนะคะ ประมาณนี้นะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บ๊ายบายค่ะ